ต้องกรีดก่อนกรีดก่อนนะกรีดกรีดให้แยกจากเนื้อปูนก่อน อันนี้ปูนยังชื้นอยู่นะอ่าสังเกตยังไงชื้นอยู่ครับ ไอ้อันนี้ชื้นชื้นชื้นอยู่ ชื้นอยู่นะ
อืม
หมุนตัวนี้ขึ้นไปพร้อมกัน
อืมอันนี้เป็นแผ่นรองถอดนะคะทุกคนเพื่อเอาไว้เพื่ออะไรคะ
นี่ เพื่อให้ดัน กดดันถังขึ้นไป
ได้ง่ายขึ้น
อ่า
อ่าขึ้นแล้วค่ะ ถอดง่าย
ข้างนอกเกี่ยวออกเหมือนกันชื้นน้ำดูดนะฮะ
อือหือ
ชื้นค่อนข้างดูด เราต้องหมุนพร้อมกันนะครับ
อืม
คือข้อดีในการถอดตอนชื้นนะถ้ามันบิ่นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีความเอียงอยู่แล้วของมือคนนะมันไม่แม่นมันไม่แม่นแบบ
อืม
balance พื้นเอียงมันก็ถอดเอียงแล้วมันก็บิ่นตรงนี้
อืม
พอบิ่นตรงนี้เราแก้ยังไง อ่าเราก็ปล่อยค้างไว้อย่างนี้นะอย่าพึ่งอย่าพึ่งยกออกนะครับเพราะว่ายกออกมันจะบิ่นทันทีเราแต่งก่อน แต่งให้มันลงแผลเดิมมันนะฮะ ถ้ามันแห้งเอาป๊อกกี้ฉีดนะ นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ให้แต่งลงแผลเดิมมัน ยกค้างไว้อย่างนี้นะยกค้างไว้แล้วก็เลื่อนเพิ่มอีก
ขึ้นแล้ว
เนี่ยขึ้นปุ๊บตรงนี้ก็จะไม่ร้าวเพราะปูนชื้นไง
อืม
อ่า อ่าถ้ามันร้าวเราก็ซ่อมอีกนะครับ เนี่ยถ้าร้าวแสดงว่าฝั่งนี้ดันมาเยอะเพราะพื้นมันเอียงฝั่งนี้จะกว้างมาก มันก็น่าจะได้แล้ว เราก็ยกเบาๆปูนค่อนข้างดูดอยู่นะคือลูกค้าหลายท่านถอดตอนชื้นเงี้ยมันย่นเลยนะฮะชื้นมากนี่มันจะย่นร่วงไปเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ร่วง แต่มันมีบิ่นตรงนี้เห็นไหมฮะบิ่นตรงนี้ บิ่นตรงนี้ให้เอาน้ำพรม ไม่งั้นก็เอาป๊อกกี้ฉีดนะ ป๊อกกี้ฉีดมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ก็จบ ส่วนหลายท่านนะครับบอกว่าอันนี้มันย่นนิดนึงเห็นไหมปูนมันชื้นแต่ไม่มีผลนะครับไม่ไม่ได้ร้าวนะครับ ไม่ได้ร้าว นี่ อย่างนี้